สวัสดีค่ะ พบกับมิตซูรถสวย by เซลล์อูนะคะ อยากได้รถสวยๆ รถกระบะแต่งซิ่งซิ่งนะคะ ต้องแวะมาเพจนี้เลยค่ะสำหรับวันนี้นะคะเซลล์อูจะพามาชมนะคะ รถกระบะแต่งจัดเต็มมากๆ ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพจของเซลล์อูด้วยนะคะ จะได้มีรถสวยๆ มารีวิวให้ลูกเพจได้ชมกันนะคะ งั้นเดี๋ยวเราไปชมกันเลยนะคะว่า สี่ ประตูคันนี้นะคะ แต่งอะไรกันไปบ้างนะคะ ไปกันเลยค่ะ สำหรับคันนี้นะคะที่เซลล์อูจะพามาชมนะคะ ก็จะเป็นรุ่น สี่ ประตูนะคะ ชุดแต่งนี้เลยค่ะ จัดเต็มเลยนะคะสำหรับ สี่ ประตูนะคะ Mitsubishi All New Triton นะคะ บอกเลยว่าราคาของน้องนะคะ เริ่มต้นอยู่ที่ แปดแสนสองหมื่น บาทเท่านั้นนะคะสำหรับท่านไหนที่มองหา สี่ ประตูก็ทักมาสอบถามกันได้เลยนะคะ และ สี่ ประตูของ All New Triton นะคะ มีให้เลือกหลายรุ่นเลยทีเดียวนะคะ และราคากับออปชั่นก็แตกต่างกันด้วยนะคะ ท่านไหนอยากทราบในส่วนของราคาหรือว่าออปชั่นนะคะ ก็สามารถทักมาสอบถามกันได้เลยนะคะ และสำหรับวันนี้นะคะ เซลล์อูจะพามาชมนะคะ ชุดแต่งนะคะที่เป็นของ Victor นั่นเองค่ะว่าคันนี้แต่งออกมาดูดีเลยทีเดียวนะคะ คันนี้นะคะเขาได้เปลี่ยนฝากระโปรงด้านหน้าด้วยนะคะ เขาเปลี่ยนเป็นตัว Kevlar เลยนะคะ แล้วก็เขาจะมีเส้นสายนะคะ ในส่วนของมุมด้านข้างตรงนี้นะคะทำให้ดูสวยงามนะคะ แล้วก็บอกเลยว่าแต่งออกมาคันนี้ดูซิ่งมากๆเลยนะคะ อันนี้เขาเปลี่ยนนะคะ ไม่ได้แรปฝากระโปรงนะคะ และถัดมาค่ะในส่วนของด้านหน้านะคะ เห็นอะไรไหมคะ นี่บอกเลยว่าชุดแต่งเขาดูสวยงามมากๆนะคะ ดูแข็งแรงด้วยนะคะ ไม่ใช่แค่สวยงามนะคะ มุมด้านขวาของเซลล์อูนะคะ เริ่มจากตรงนี้ก่อนเลยนะคะ เดิมๆเขาจะเป็นสีโครเมียมนะคะ แต่ว่าสำหรับคันนี้ค่ะ เขาได้ทำเป็นแรปนะคะ ให้เป็นสีดำนะคะ เพื่อให้เข้ากันกับฝากระโปรงนะคะ นี่ และถัดมานะคะในส่วนของกระจังหน้าของเรานะคะ คันนี้ค่ะ เขาได้เปลี่ยนกระจังหน้าด้วยนะคะ นี่ดูแบบสปอร์ตสปอร์ตดูบึกบึนนะคะ แล้วก็ดูแข็งแรงมากเลยนะคะ และตรงนี้นะคะเขาก็ดีไซน์มาเป็นสีแดงนะคะ ตัดสีดำและมีแถบสีส้มมาด้วยนะคะ เพื่อให้ดูแบบ สวยงามนั่นเองค่ะ และสำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่มีความกังวลค่ะว่าอ้าวแล้วเปลี่ยนกระจังหน้าใหม่ไปนะคะ แล้วการระบายความร้อนล่ะเป็นยังไงกันบ้างนะคะ บอกเลยว่าไม่ต้องกังวลนะคะ เพราะว่าชุดแต่งของเราค่ะได้รองรับในส่วนของการระบายความร้อนด้านหน้านั่นเองค่ะ เพื่อให้ระบายความร้อนได้ดีขึ้นนะคะ ทั้งสวยงามแล้วก็ระบายความร้อนได้ดีนะคะบอกเลยว่าลูกค้าที่ชอบเซตนี้นะติดตั้งได้เลยค่ะไม่ต้องกังวลเลยนะคะและถัดมาในส่วนของด้านล่างค่ะสำหรับคันนี้ค่ะชุดแต่งใต้กันชนด้านหน้านะคะเขาได้ติดตั้งเป็นของ Victor ด้วยนะคะมาพร้อมกับนี่ค่ะสีดำนะคะและก็มีแถบสีแดงมาให้ด้วยนะคะแล้วก็มีที่ลากจูงนะคะก็จะเป็นสีแดงด้วยค่ะเพื่อให้ดูแบบเข้ากันนะคะและลงตัวเลยทีเดียวค่ะสำหรับชุดแต่งด้านหน้านะคะ มาต่อด้านข้างกันนะคะสำหรับด้านข้างค่ะคันนี้ค่ะได้เสริมเข้าไปนะในส่วนของซุ้มล้อด้านข้างค่ะซุ้มล้อก็จะเป็นของ Victor เช่นกันนะคะและ เขาดีไซน์ออกมานะคะไม่ว่าจะแข็งแรงแล้วนะคะแล้วก็ยังสวยงามและมี ลวดลายนะคะนี่คล้ายๆรังผึ้งนะคะตรงนี้นะคะบอกเลยว่าดูสวยงามมากๆเลยนะคะลงตัวเลยทีเดียวค่ะ และตรงนี้นะคะบอกเลยว่าไม่พูดไม่ได้เลยนะคะซึ่งล้อแม็กคันนี้ค่ะเขาได้ใส่เป็นล้อแม็กของคอสมิกนะคะแล้วก็เขาจะเป็นซี่นะคะเล็กๆแบบนี้เลยค่ะบอกเลยว่าสวยงามมากนะคะขนาดล้อแม็กนะคะก็จะเป็นขนาด ยี่สิบ นิ้วเลยนะคะล้อแม็กมาพร้อมกับยางนะคะที่รองรับกับล้อแม็กทำให้ขับนุ่มนวลนะขนาดยางอยู่ที่ สองหกห้าทับห้าศูนย์ อาร์ ยี่สิบ นะคะเข้ากันมากๆเลยกับล้อแม็กนี้นะคะล้อแม็กค่ะลูกค้าสามารถเลือกลายได้นะคะว่าอยากได้ลายไหนแต่สำหรับคันนี้ค่ะเป็นสีดำซึ่งเขาคุมโทนทั้งหมดเป็นสีดำค่ะบอกเลยว่าสวยมากๆนะคะ ยังไม่พอนะคะสำหรับคันนี้ค่ะไม่ได้มาเล่นๆนะคะบอกเลยว่าคันนี้นะคะเขาได้ใส่ที่ครอบกระจกด้านข้างด้วยนะคะเป็นแคปร่าซึ่งเป็นลายเดียวกันกับตรงฝากระโปรงด้านหน้านะคะ สวยงามมากๆนะคะและถัดมาตรงนี้ค่ะเบ้ารองมือเปิดประตูนะคะเราสามารถเลือกได้นะคะไม่ว่าจะเป็นสีดำด้านแคปร่าสีเงินนะคะลูกค้าสามารถเลือกได้เลยนะคะและเซตนี้ค่ะจัดชุดใหญ่ไฟกระพริบเลยนะคะกันกระแทกด้านข้างค่ะเป็นของ Victor นะคะซึ่งเซตนี้นะคะเขาให้มาครบเลยทีเดียวนะคะแล้วก็สมบูรณ์แบบมากๆเลยนะคะกันกระแทกของเขาก็ดูแข็งแรงนะคะเวลาลูกค้าเปิดปิดประตูค่ะก็สามารถกันกระแทกได้ด้วยนะคะ ถัดมาตรงนี้ค่ะก็จะเป็นที่ครอบถังน้ำมันนะคะนี่เลือกได้เหมือนกันนะคะ เพิ่มเติมในเซตนี้นะคะเขามีสปอยเลอร์หลังมาด้วยนะสปอยเลอร์หลังนี้นะคะลายเดียวกันกับฝากระโปรงด้านหน้าแล้วก็ที่ครอบกระจกนั่นเองค่ะ และสำหรับด้านหลังนะคะนี่ ท้ายกระบะด้านหลังนะคะเขา wrap เป็นแคปด้านะคะ <laughs> สีเดียวกันนะคะกับสปอยเลอร์หลังแล้วก็ ที่ครอบด้านหน้าด้วยนะคะฝากระโปรงหน้าเขาเน้นแบบโทนเดียวกันเลยนะคะนี่สวยงามมาก สำหรับ สี่ ประตูคันนี้นะคะ ชุดแต่งจัดเต็มมากๆเลยนะคะสำหรับท่านไหนนะคะที่ยังนึกไม่ออกนะคะว่า สี่ ประตูเราจะแต่งสไตล์ไหน หรือว่าอยากได้โปรโมชั่นแบบนี้นะคะ ก็สามารถทักหาเซลล์อูได้เลยนะคะ ศูนย์ เก้า แปด สี่ สี่ ห้า ห้า เก้า สาม ห้า นะคะ ชุดแต่งเซตนี้นะคะ บอกเลยว่าเซลล์อูมีจัดให้ลูกเพจของเซลล์อูแน่นอนค่ะสำหรับท่านไหนนะคะที่อยู่ต่างจังหวัดค่ะ ก็สามารถทักมาสอบถามกันได้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นราคารถสเปครถหรือว่าเอกสารนะคะ หรือว่าจะเป็นโปรโมชั่นของรุ่นนี้นะคะ ก็ทักมาได้เลยราคาเริ่มต้นอยู่ที่ แปดแสนสองหมื่น บาทนะคะ และเซตนี้ค่ะ ลูกค้าถามว่าใช้เงินเริ่มต้นที่เท่าไหร่นะคะ ใช้เงินเริ่มต้นที่ ห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ ได้ไปเลยค่ะ โปรชุดแต่งจุกๆแบบนี้เลยนะคะ ท่านไหนสนใจฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพจของเซลล์อูด้วยนะคะ และทักมาสอบถามได้เลย ศูนย์ เก้า แปด สี่ สี่ ห้า ห้า เก้า สาม ห้า นะคะสำหรับวันนี้เซลล์อูขอลาไปก่อนกับรถหล่อๆคันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ